อ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็มาอยู่ที่น้ำตกไอบ่อง นี่เราก็มาเล่นน้ำนะคะที่ไอบ่อง ไม่ นู่นนะคะทาซาน นี่น้องกับพี่ชายส่วนตากล้องคือแม่ค่ะแล้วก็เรามาเล่นน้ำ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้ว เย็นมากค่ะนี่เชิญดูบรรยากาศได้เลยค่ะ มาเวลากูแตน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  ในน้ำไม่ค่อยมีปลาเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า น้ำเป็นพิษ ค่ะฝั่งนู้น เป็นบรรยากาศที่ดีมากแล้วไม่มีคนเลย ครอบครัว โอ้น้องเรานะคะเล่นน้ำอยู่สดชื่น
อยากเห็นปลาพยูนเกยตื้นไหม
อยากเห็นปลาพยูนเคยตื้นไหมคะ เดี๋ยวทุกคนได้รับชม กันแล้วนะคะหนึ่งสองสาม นี่ค่ะปลาพยูนเกยตื้นค่ะ <laughs> รูปปลาพยูนหน้าแดงมากเลยค่ะ <laughs> ถ้าใครอยากเห็นสิงโตพ่นน้ำบอกได้นะคะ อันนี้ปลาพยูนเกยตื้นหรือเล่นน้ำ
ที่ตรงนี้ จะบอกว่าเป็นระดับความลึกที่ปลาพยูนสามารถ
นู่ หน้าซีดแล้วค่ะ ปากซีด
สุดสิ
เย็นค่ะลงมาแรกๆเย็นอยู่นานๆชิน <laughs> อยู่เมื่อแกอยู่นานๆอยู่นานๆ
พอแล้ว
บรรยากาศโดยรอบสวยมากค่ะ ในก็อาจจะไม่สวยแต่จริงๆคือสวยมาก จบคลิปหน่อยค่ะป้าพยู เออจบคลิป
เดี๋ยว ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกไอร์บ่องใช่ไหม คือตอนเนี้ย เราก็อยากจะกลับแล้วนะคะ แต่เราก็ยังรออีกกรุ๊ปทัวร์หนึ่งนะคะ ที่ปลาพยูนตรงรถ จะเล่นน้ำต่อใช่ไหมคะ จะให้ปลาพยูนไปจับ
จบจบคลิปหน่อยป้า
ไม่เอา อย่าถ่ายหลัง ก็สำหรับทริปนี้นะคะ เราก็ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วนะคะ เราก็จะมาเล่นน้ำตรงนี้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะกลับไปที่พักนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวที่พักกันนะคะ แล้วก็ที่พักของเราก็มีของกิน ซึ่งวันนี้เราก็เตรียมของกินมา
ใช่นะคะคือมาม่าแต่เตาแก๊สเอามาน้ำเอามา
แต่ที่ไม่เอามาคือ
หม้อค่ะก็ไม่ต้องกินนะคะ
เราลืมเอาหม้อมาใช่ไหมคะ อดกินค่ะ ที่นี้อดกิน อุตส่าห์หิ้วมาจากข้างบน โอ้นะคะสูงมากนะคะ
สูงมากค่ะ สูงมากนี่เราลงมาข้างล่าง
เดินลงมา ชันมากนะคะ ชัน
มาเที่ยวได้นะคะบรรยากาศดีมากน้ำเย็นสดชื่น
ยังยังมีความเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์นะคะ ถ้าหากว่า
getar getaran
เป็นไงคะ
เฮ้ย
วิ่งหนาวแล้วครับ ผมหนาวแล้วครับ
ปลาพยูนคนลูกนะคะ
เอาไม่เอา
เดี๋ยวจะเล่นอีกจะเยอะอะเยอะ
Tuai sejuk dah ni.
อะ เยอะ
Tuai sejuk dah.
อะเยอะ
Ah.
แม่ดิ
Sejuk dah be. Minta aku sikit demi. Ada dah kata.
อะเยอะ